สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุหมองสุบอลนะครับผมขอต้อนรับพี่น้อง เข้าสู่ในช่องของรายการ ครัวปลายนา Channel นะครับอยู่กับผมบ่าวสองนะครับวันนี้เป็นวันที่ สิบแปดนะฮะกันยาสองห้าหกห้านะครับ มื้อนี้ได้เดินทางมาหัวนาครับ มาพาพี่น้องมาเยี่ยม ชมนะครับ เอาปลาลงลีครับ ฝนตกหนักเมื่อคืนครับสองมื้อต่อเนื่องกันนะครับ อ่าพายุเข้านะครับมื้อนี้ก็ได้มา อ่ามายามลีรอบสามครับรอบเช้าไปแล้วอ่ารอบตอนเช้าไปสองรอบครับ ตอนนี้รอบสามครับ หาโมงเช้าเก้านาฬิกาครับ นะครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังกำลังใจให้ครับ อยู่ทงไฮทงนาคือเก่าพี่น้องผม นะฮะครัวปลายนา Channel ตอนนี้เฮากำลังสิ ยามลีครับ นี่ ลีแบบธรรมชาติครับ เป็นลีผาแงงครับ นะครับอ่ะมาติดตามกันกันแล้วกันครับพี่น้องผม
ท่อใหญ่ๆจังซี้ เนี่ยมันดีแท้ ปล่อยทั้งสองท่อเลยบ่นี่
ปล่อยสองทอน้ำมันหลายจังว่าอย่ามันท่วมไปหาสร้างก็ดี
พุ่นน่ะ
ปล่อยสองทอไปเลย
สิบ่หลายบ่แต่มันก็ลดให้แล้วนะ
เออ
โอ้ยบ่ต้องเอาอันกระสอบลงมาจะเอาไปเทเทิง
โอ้
ไปเทเทิงนี่มันง่ายๆเด้อย่า
โอ้
นี่
มันบ่ยากง่ายๆเทเทิงพู้น
อืม เอาไปเทเทิงน่ะลูดลูดออกไปนี่ นั่น นั่นมันจะยากยัง
โอ้ง่าย
ลูดออกไปสิ
ง่ายมันก็ง่ายแล้วนะ
นั่น นั่น
โอ้ ตาย
เบิ่งได้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเด้อ
บ่หลาย ไปต่อนักอีกนะ
นี่ครับ ตอนนี้เป็นรอบสามครับพี่น้อง ยามลีครับยามลี
เออ
ลีผงแงงครับ
ตรงตรง
อืม
เพิ่นตรง
อืมปะแยง
อืม
ปะแยงใส่ทอ
ตรง
รอบสามครับรอบสาม
ตรงคอตรงคอ
เตรียมกระสอบมาใส่เรียบร้อยครับพี่น้อง รอบแรกก็
อืม
ได้หลายกว่านี้
เครื่องสอบ
ในเครื่องสอบครับ
พูดเข้าไปใน
แล้วนี่ปลาคอมันสิโดด
เออนี่ เอาบัน เอาใส่ปากปากกระสอบอ่ะ ยกส่วนเทพ
เอา เทลงเลย โอ้
เอาหยดลงไปเต็ละ
เอาหยาดแล้วเทลงไปเลย เต็มหน้าเต็มหัว
กระปูกระปู
โอ้เดี๋ยวไปเข่งไง
ป้าถูกแม่อีสองแสนตัน คุณน่ะ
ไปเข่งไงสามตัวโอ้ยปลาหลุ่นเอาเลี้ยงไว้นะมะ
เรียกแล้วเรียกไปจีใส่ นอมันมาก็ เอาจับเอา มูนี่จับเอา
นี่ครับ มาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง หลังจากเข้ายามลีมาแล้วนะครับ มาเบิ่งผลงานปลาปลาลีครับปลาลี ปลาธรรมชาตินะครับโอ้หุ่น นะครับเขาสิทำการขัดปลานะครับ ปลาเข็งมีตัวใหญ่ครับกระปูก็มีคุณครับ เออหนีบมือ <laughs> นะครับปลาลีปลาลงลีครับ ตัวใดเหงาห่อคัดออกครับเพชรปลาแดก ตัวใดมันเป็นก็เอาไปลงซาครับ เอามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่น้องผมกดติดตามครับกับครัวปลายนา Channel นะครับอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องผม บรรยากาศครึมๆบรรยากาศทงไฮทงหน้า นะฮะไม่หอดกระปูหน่อยครับโอ้ยตำบักฮุงใส่กระปูหน่อยเด้เนาะมึงจะ เอาขัดเอาตัวหน่อยตัวใหญ่ออกครับตัวใดเหงาก็เอาออก นี่จะพี่น้องได้หอดหอยคุณ อู้ใส่ใบตองเนาะพี่น้องเนาะโอ้เป็นแสบครับ โอ้มันจะ มันจะแม่ใหญ่ๆ ตอนนี้ก็ทำการขัดปลาครับ เอาหลุดในไปลงสระนะครับพี่น้อง ปลาลงลี ตัวใหญ่ก็มีครับพี่น้อง ตัวใหญ่ใหญ่ครับ ปลาเข็งครับ รุ่นนี้ปิ้งได้ครับ
ปลาคอเด็ก
พอเอาไปอุ ครับ หลังจากที่เฮายามลีเรียบร้อยครับ เฮาก็สิมาทำการเปิดประตูน้ำครับ เพื่อให้น้ำไหล ให้ปลาลงอีกรอบครับ นะครับ